กราบสบายดีเดอ้อผมแม่พี่นอกก้องตุ่สมองสมองมองืม่อนี้เดี๋ยวเ้าสิาพาไปเออ่ไปยำ้ำไปย้ำดีเนาะอากคเฮ็ดตอนเทีย่ยงยามตอนแรงฝนตกแหงขันนะฮาก็มา,ตเ,า,ออมา,าเต้นเ,ตเล่นควายนี่ก็เจ้าออกไปขันอีกเนาะมันจักเต้นเฮ็ดครับเที่ยงหาก็แล้วไปเนาะฝนตกมาพอดีก็เลยพามายาม ไดพาายามรีที่สุดปวดแขนแล้วทั้งจบทั้งพามันจกรู้่มันรู้กันเหนาะดีหนกถึงปลาลา,ากำลังลงเนาะไอ้ดีเลยรักม่เสียใจ เนี่ยใส่ยังน้ำอีแม่อีแมม่มันน้ำรังอโอ้คุณตกมาเป็นแห้งหากระเห็ดคาดเทียงไปแล้วครับแรงมากคุน,นำ้ำแหละป่ากำลังลง สีได้บ้าแดกอยู่หรอกทีดอยเนี่ยนีนะอ่อากาศดีบ่แดด ตนกะตกมาทำหัวไปเรียงคว่วกัได้ยอืมปลากำลังลงปลาทิวมาตัวฮัลฮหลปลา

ยั่งแล้วพยายามใส่ตัวซั์ก,ก็เยือกๆอยู่คือภาพสะท้อนคือภาพบอลเน่ยมาดีบันไดเราขอตรวก็ไปลายๆตัวซักราก,กาศฮะก็เห็ดรอบเถียงไปรอบแรงมากพอดีฝนตกมากพอดี พอดีปลาลงไห้ดูมีแต่ปลาขาวปลาขาวน้อยปลาซิวยาก,ยาก,ยากอ่ะไอ้มวันดีเห็ดอ่ะหืมปลาโถรลายเติบได้ไหมมีคนไปเห็นเต็มไปหมดเลยน่อยฮะกับวางแรงนี่เนาะเห็ดวางเทียงนีง่อมายามเลย มาดี่แล้วมันลุ้มไปอีกันเลยหลักเวทเลยออกจะกไปเท้มาหลักยามนันเด็อันเด็มีถกปลากรมนอนเนี่อปลาคอก็มีผันยมือแรงเนี่พอดีลงแล้วปลาคอนี่เมมือถงลทนแรงขงอ้าสิ่อย่านี บดประมาณรู้ไหมหมดหมนอปายะดนอนยิบเลยนะคุณมันมันดองเลยมันเพิมันรูดไปคือเก่าเลยมันต่ำน้มันต่ว่าน้ำมันต่ำพอดต่ำพดแล้วมันนั่นปลาขปลากุมมันอยากต้นเนเอาเวย ปลากระลังลงมาลังลงมาแล้วปลาซิวออรนลัก่วงปูวมันนมันจะปลาแล้วเลยเเิลเ็เปลาเออเจ้าเลยเดี๋ยวเอาส้าไปเบ่งตของเฮาเห็ดจากหลัก่หนึงเาเห็ดปลากำลังลงนะปลานะฟ้าแลนดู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  อันน้อยนะตัวนี้ตัวมีปลาคอต้องก่ายัดหนาๆขึ้นมากเลยตัวนี้โอ้ยมันก็ขึ้นได้วะ คืออยู่ทางบลายปลาชิวได้นี่ปลาเค็งโอ้เฮ้ยไปอยู่แค่เค็งยี่บื้นขึ้นแล้วจับปลาลุดจับปูก็เอาไปเห็ดปลวแดด มม่ยามาันตัวนี้ตัวหนึ่งกี่แกน่นได้ปะเพื่อเลี้ยวมาแวบบๆแวบบบ,บแถวนี้ปลาเข่งดิโอ้ปลาบืนนีม่มันบืนไปตาม เดินต่อพายแยงมากอีกเนาะยันมันปลาขอมันเต้นตัวใหญ่มันดีห,ห,หอ,อทั้งขางพี่อย่าไ่ได้กินมันเฮ็ดไม่เอาพายแยงว่าต่อมากพี่ตัวซัมบี้แข่งกระทืกบ่านี่ พ้นกันเมาอีกแล้วพอมีพี่น้องเ้ยกรเล้มาพนมากีเลยนเชมแหละเมาอีกเลยละหนาวตากฝนเป็นเรียงค้ยมา

เดี๋ยวคนมันก็แห้งมันก็คุ้มงูมันก็โดนแคเป็น้ายประธานบอกขาดนะเว้ยมันยุกเใยนะยุกไอ้สายประธานขาดจะซื้อขาปลกืชเราเี้ยงทไขาดกับ้ามันก็หลักทำไม ແຕ່ຄລິບນີ້ກໍຈະເຈັບຄລິບຂອງເພິ່ນທໍານີ້ລະທ່ານຜູ້ຊົມເຮັດເຮັດລະອຽດເດີ້ຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງໃໝ່ກໍຝາກກົດຕິດຕ